ในการทำการตลาดแบบเนื้อหาเนี่ยนะคะ content marketing เนี่ยนะคะมันมีประโยชน์อะไรบ้าง ในอดีตนะคะ ในการสื่อสารการตลาดของตราสินค้าต่างๆเนี่ยนะคะ เรามักใช้สื่อมวลชนใช่ไหมคะ เรายึดเอาสื่อเป็นจุดศูนย์กลางในการสื่อสารเนาะเขาเรียกว่า Media Center นะคะ มันก็คือเวลาที่นักการตลาดนักสื่อสารการตลาดเนี่ยอยากจะสื่อสารกับกลุ่มผู้บริโภคเป้าหมายเนี่ยนะคะ ก็จะใช้ข้อมูลหนึ่งชุด นึกถึงการโฆษณาผ่านสื่อมวลชนเข้าไว้นะคะ แล้วก็ไงอีกคะ เปลี่ยนสื่อไปค่ะ เราก็จะพบหน้าตาของชิ้นงานโฆษณาชิ้นเดิมเนาะแต่นำเสนอผ่านสื่อที่หลากหลายใช่ไหมคะ โทรทัศน์ วิทยุ หนังสือพิมพ์ นิตยสาร ป้ายโฆษณากลางแจ้ง แต่เป็นรูปแบบของข้อมูลเหมือนกันเลย แล้วก็กระตุ้นให้ผู้รับสารที่เป็นผู้บริโภคเป้าหมายเนี่ยซื้อใช้สินค้า แต่ในปัจจุบันนี้นะอ่านะคะเราไม่เอาสื่อเป็นตัวตั้งแล้วค่ะ เราเอาเนื้อหานะคะเป็นจุดศูนย์กลางในการสื่อสารค่ะ เราเรียกว่า Content Centric นะคะนะคะนั่นก็คือการส่งข้อมูลข่าวสารนะคะของตราสินค้าด้วยการสร้างสรรค์ข้อมูลข่าวสารนั้นให้อยู่ในรูปแบบที่มันมีความหลากหลายค่ะ เพราะว่ามันน่าสนใจ น่าดึงดูดใจกว่าการใช้รูปแบบเดิมๆแล้วนำเสนอผ่านสื่อหลายๆสื่อไงคะ สิ่งต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นรูปแบบของการทำการตลาดที่ใช้เนื้อหาเป็นจุดศูนย์กลางเนี่ยบางอันเราก็เห็นเป็นบทความวิชาการ บางอันเราก็จะเห็นข้อมูลเกี่ยวกับตราเป็นคลิปวิดีโอ บางอันเราก็เห็นเป็นรูปกราฟิก ซึ่งมันอาจจะไม่ได้อยู่ในหน้าตาหรืออารมณ์ ความรู้สึกเดียวกัน แต่มันน่าสนใจค่ะ วัตถุประสงค์เราก็ไม่ยัดเยียดในการขายนะคะ เราเน้นการสร้างประสบการณ์นะกับตราสินค้าค่ะ แล้วพอกลุ่มผู้บริโภคเป้าหมายจดจำตราสินค้าได้แล้วเนี่ย วันหนึ่งเมื่อเขาพร้อมเขาจะซื้อเองค่ะ การตลาดเชิงเนื้อหามันดียังไงนะคะ อย่างแรกเลยนะ มันช่วยแก้ปัญหานะคะ ที่กลุ่มผู้รับสารสมัยปัจจุบันเนี่ยนะคะ รู้สึกว่าการสื่อสารของตราสินค้าเนี่ยมันน่าเบื่อจังเลย มันจำเจเนาะ นะบิลบอร์ด กับโฆษณาโทรทัศน์ แล้วก็สปอตวิทยุ แบบเดิมๆ เพราะฉะนั้นการทำ content marketing เนี่ยเราใช้วิธีการสร้างสรรค์เนื้อหาหลากหลายรูปแบบ มันก็จะทำให้มีความน่าสนใจนะคะ มันสอดคล้องกับกระบวนการรับรู้ของกลุ่มผู้รับสารเป้าหมายนะคะ ซึ่งทุกคนในทุกวันนี้นะคะ เรามีกระบวนการรับรู้ที่เป็นยังไงรู้ไหมคะนะเราเลือกที่จะเปิดรับ เลือกที่จะสนใจ เลือกที่จะตีความ แล้วก็เลือกที่จะจดจำค่ะ เพราะฉะนั้นอะไรไม่น่าสนใจเราเป็นไงคะ เราทำแบบเดียวกันกับที่เราทำบน YouTube เลยค่ะ เรากดข้ามใช่ไหม เพราะฉะนั้นการทำการตลาดเชิงเนื้อหาเนี่ย เนื้อหามันมีความน่าสนใจนะคะ กลุ่มผู้รับสารเป้าหมายก็จะไม่กดข้าม แล้วที่สำคัญนะคะ การทำการตลาดเชิงเนื้อหาเนี่ย เน้นการแบ่งปันข้อมูลและการส่งต่อข้อมูลใช่ไหมคะ หรือโอกาสในการพบเจอข้อมูลของตราสินค้าใช่ไหมคะ มันสอดคล้องเหลือเกินค่ะ กับพฤติกรรมของผู้บริโภคยุคปัจจุบันนะคะนะตามโมเดลที่เรียกว่า ไอ เอส เอส มันมาจากตัวย่อ เอ ไอ เอส เอ เอส เนอะนั่นก็หมายความว่า ผู้รับสารเป้าหมายทุกวันนี้นะคะ เลือกที่จะสนใจ attention นะคะ เลือกที่จะสนใจใคร่รู้ข้อมูลที่ตัวเองอยากรู้นะคะ interest นะคะ แล้วก็มีการค้นหาข้อมูลด้วยการ search นะคะ แล้วถึงจะแสดงพฤติกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อใช้เฉี่ยวชนนะคะ บูธนะเคาน์เตอร์ หรือไปสอบถามพนักงานขายนะคะ แล้วก็มีการแชร์ แบ่งปันข้อมูลส่งต่อ ไม่ว่าจะสิ่งที่ตัวเองสนใจ หรือสิ่งที่ตัวเองซื้อใช้แล้วก็ตาม การทำการตลาดแบบ content marketing เนี่ยนะคะ มันช่างเหมาะกับพฤติกรรมผู้บริโภค หรือกลุ่มผู้รับสารยุคปัจจุบันจริง ๆ นะคะ แล้วการทำการตลาดเชิงเนื้อหาหรือ content marketing เนี่ย มันก็สอดคล้องกับเทคโนโลยีนะคะ สำหรับการสื่อสารในยุคปัจจุบันด้วยนะคะ ที่อาจารย์เอามาให้ดูตรงนี้นะคะ มันจะเป็นเครื่องมือสื่อสารต่างๆนะคะ ที่อยู่บนออนไลน์นะคะ โดยแต่ละเครื่องมือเนี่ยมีความเหมาะสมกับการผลิตสร้างสรรค์เนื้อหานะคะของ content marketing หรือการตลาดเชิงเนื้อหาเนี่ยแตกต่างกันไป ส่วนเทคนิคสำคัญสำหรับการทำ content marketing เนี่ย นะคะมีอะไรบ้างไปดูเลยค่ะ การใช้สื่อของการทำการตลาดเชิงเนื้อหาเนี่ยนะคะ เราจะใช้สื่อแบบที่เรียกว่า paid owned earned นะคะ อย่างแรก paid media นะคะ มันก็คือเราจะซื้อสื่อเพื่อติดต่อสื่อสารกับกลุ่มผู้บริโภคเป้าหมายเนี่ยแค่บางส่วนนะคะ ไม่ต้องซื้อสื่อทั้งหมด เช่นอะไรบ้างนะ ซื้อการ search ค่ะ ให้ลำดับของการค้นหาเนี่ยอยู่ในลำดับต้นๆ ซื้อการโฆษณาผ่าน ไลน์ ผ่าน Facebook นะ ซื้อแอปพลิเคชัน ซื้อการโฆษณาผ่าน ไอ จี เนาะหรือว่าซื้อการรีวิวของอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้ค่ะ Owned Media นะนอกเหนือจากการซื้อสื่อบางส่วนแล้วเนี่ยนะคะ ส่วนไหนไม่ต้องซื้อเราก็ประหยัดเอานะคะ เราก็สร้างสื่อของตัวเราเองค่ะนะคะเป็นเจ้าของสื่อที่เราเป็นเจ้าของได้เอง เพื่อที่จะได้รับนะสิทธิ์นะในการควบคุมจัดการข้อมูลข่าวสารเนื้อหาต่างๆ ที่เราอยากจะเผยแพร่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นะคะ Facebook Page นะคะ หรือว่า YouTube Channel ไลน์ Official Account นะหรือว่าช่องใน TikTok ส่วน Earned Media นะคะ ก็คือการพยายามทำยังไงก็ได้ค่ะนะให้การเผยแพร่เนื้อหาคอนเทนต์ของเราเนี่ยนะคะ มันได้รับกระแสเสียงกลับมาค่ะ ด้วยการอะไรคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ ส่งต่อข้อมูลหรือการได้รับการออกข่าวแบบพิมพ์ริพายไงคะ แล้วหลักของการทำการตลาดแบบ content marketing หรือการตลาดเชิงเนื้อหาเนี่ยนะคะ เนื้อหาที่ตราสินค้าจะสื่อสารเนี่ยนะคะ ควรเป็นสิ่งที่กลุ่มผู้รับสารเป้าหมายเขาอยากฟังอยากรู้นะคะ ไม่ใช่สิ่งที่ตราสินค้าอยากบอกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ตราสินค้าอยากจะพูดอะไรนะคะ สร้างสรรค์เนื้อหาเพื่อการสื่อสารตรานะคะ จะต้องพยายามหาสิ่งที่เรียกว่าคุณค่าร่วมนะคะ นั่นหมายความว่าไงคะ คุณค่าร่วมกันค่ะ ระหว่างตราสินค้ากับผู้บริโภคหรือผู้รับสารเป้าหมายนะคะ คนหนึ่งอยากบอกแล้วคนหนึ่งก็อยากฟัง เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะรู้นะคะ ว่าอะไรคือคุณค่าร่วมนะคะ ระหว่างผู้ส่งสารหรือเจ้าของตราสินค้ากับผู้บริโภคกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเราก็จะต้องรู้จักก่อนค่ะ ว่าเรากำลังคุยกับใคร กลุ่มเป้าหมายเราเป็นใคร แล้วคนนี้เขามีปัญหาอะไร เขาต้องการอะไรนะคะ เราจะได้เอาสิ่งที่เราอยากจะสื่อสารเนี่ยนะคะหรือออกแบบการสื่อสารเนี่ยให้มันสอดคล้องกับปัญหาและความต้องการของเขาค่ะ เวลาที่คนคนหนึ่งนะคะ จะตัดสินใจซื้อใช้อะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาไม่ได้ซื้อใช้เพราะข้อดีของสินค้าที่มีนะคะ เขาซื้อใช้เพราะประโยชน์ที่เขาจะได้รับจากมัน เหมือนเวลาที่ใครสักคนตัดสินใจจะซื้อสว่าน เขาไม่สนหรอกค่ะว่าสว่านเนี่ยคมไหม รอบที่หมุนเป็นยังไงนะคะ จับถนัดมือหรือเปล่า เขาอยากได้รู้ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าไปเน้นคุณสมบัติของตราสินค้านะคะ เน้นประโยชน์ที่กลุ่มผู้บริโภคเป้าหมายจะได้รับจากการซื้อใช้นะคะ ผู้บริโภคเป้าหมายอยากฟังเรื่องของเขาค่ะ อยากฟังสิ่งที่ตอบปัญหาเขาสอดคล้องกับสิ่งที่เขากำลังหาอยู่ต้องการอยู่นะเขาไม่สนเรื่องของตราสินค้านะคะ เพราะฉะนั้นการสื่อสารของตราสินค้า ในการตลาดเชิงเนื้อหาเนี่ยจะต้องเน้นนะคะนำเสนอประเด็นที่ตราสินค้า ช่วยแก้ปัญหาและตอบสนองความต้องการ ของผู้บริโภคเป้าหมายค่ะ แล้วก็จะต้องหาจังหวะ ในการนำเสนอด้วยนะคะ